สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันพุธ เราพบกันเป็นวิชาแรกนะคะ ทานอาหารเช้ากันหรือยังคะ นักเรียนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของการเขียนเรื่องราว โดยใช้ความคิดจินตนาการและใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เมื่อวานนี้เราได้เอาสองคำนี้นะคะ เรื่องของความคิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ฝึกการเขียนเรื่องจากภาพ วันนี้ครูจะให้นักเรียน ฝึกการเขียนนิทาน การเขียนเรื่องจากภาพและการเขียนนิทาน ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะนักเรียน แต่ก็มีบางส่วนที่ส่วนของนิทานมีเพิ่มเติมขึ้น แต่องค์ประกอบของการเขียนเรื่องจากภาพและการเขียนนิทาน ที่เด่นๆแล้วก็คล้ายกัน หรือเหมือนกันก็คือ เวลาที่เราจะเขียนเรื่องลักษณะใดก็แล้วแต่ เราจะต้องดำเนินเรื่องโดยมีองค์ประกอบ ส่วนที่หนึ่งเลยสำคัญก็คือตัวละครนะคะ ส่วนที่สองก็คือต้องมีเหตุการณ์แล้วก็มีสถานที่นะคะ สรุปง่ายๆการเขียนเรื่องเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วย ที่เราควรจะรู้ก็คือใครนะคะ ใคร ใครก็คือตัวละคร ทำอะไร ทำที่ไหนและทำอย่างไร ค่ะ เวลาที่จะเขียนเรื่องเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเขียนนิทานและการเขียนเรื่องจากภาพที่เมื่อวานนักเรียนได้เขียนเรื่องจากภาพไปแล้ว มีอะไรที่เหมือนหรือมีอะไรที่การเขียนนิทานมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นักเรียนดูเลยค่ะ ค่ะ องค์ประกอบของนิทาน องค์ประกอบของนิทานมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แนวคิด แนวคิดคืออะไร แนวคิดคือแก่น หรือสาระที่จุดประกายให้เกิดเรื่องราวนะคะ เวลาที่เราจะเขียนเรื่องเนี่ย เราต้องวางก่อนว่า สาระสำคัญของเรื่องนี้เราต้องการเน้นอะไร อย่างเช่น ลูกไก่เจ็ดตัวที่ยอมตายตามแม่ นี่คือแก่นสาระสำคัญเลย นักเรียนเคยได้ยินไหม ลูกไก่เจ็ดตัวที่ยอมตายตามแม่ เรื่องอะไรคะ ค่ะ เรื่องดาวลูกไก่ใช่ไหมคะ สำคัญเลยของดาวลูกไก่แล้วเวลาที่เราได้ยินหรือเราได้อ่าน เราจะรู้สึกสงสารลูกไก่เจ็ดตัวนี้มากเลยใช่ไหมคะ นี่คือแก่นสารหรือสาระสำคัญของเรื่องราวนะคะ มาดูส่วนประกอบที่สองเลยค่ะ ส่วนประกอบหรือองค์ประกอบที่สองก็คือโครงเรื่องของนิทาน โครงเรื่องและเนื้อหาสาระที่เราจะเขียนนิทานเนี่ยต้องไม่ซ้ำซ้อนนะคะ เนื้อหาสั้นๆกะทัดรัดเป็นเรื่องเล่าธรรมดา มีการลำดับเหตุการณ์ก่อนหน้าก่อนหลัง คนอ่านหรือคนฟังจะได้ไม่สับสนต่อการดำเนินเรื่องค่ะนักเรียน มาดูองค์ประกอบต่อไปเลยค่ะ องค์ประกอบที่สามคือตัวละคร ตัวละครเนี่ยนักเรียนขึ้นอยู่กับการจินตนาการของผู้เขียน เช่นอาจจะกำหนดเป็นคน เป็นสัตว์ หรือเป็นเทพเจ้า หรือเป็นแม่มด หรือเป็นเจ้าชาย หรือเป็นนางฟ้าก็ได้นะคะ นี่คือการวางตัวละครค่ะ องค์ประกอบที่สี่คือฉาก ฉากคืออะไร ฉากก็คือสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ เราอาจจะวางว่าเรื่องนี้เกิดที่ในป่า เกิดที่ในกระท่อม หรือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปราสาท หรือบนสวรรค์นะคะ แล้วแต่ที่เราจะคิดสร้างสรรค์นะคะ ตามที่เราจินตนาการเอาไว้ อย่างเช่นเรื่องดาวลูกไก่เนี่ย เนื้อหาของเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ย เกิดในป่าใช่ไหมคะ แล้วก็มีส่วนประกอบคือกระท่อมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครฉากเนี่ย มันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของผู้เขียน ว่าสร้างสรรค์ขึ้นมาจินตนาการว่าเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ยทำอย่างไรให้ผู้อ่านเขาเกิดความประทับใจนะคะ เรามาดูองค์ประกอบต่อไปค่ะนักเรียน องค์ประกอบที่ห้าคือบทสนทนา การพูดคุยของตัวละคร ก็ควรใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย กระชับ และสนุกสนาน เราก็ต้องวางบทละครหรือภาษาที่ใช้นะคะนักเรียน อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่านิทานนี้นะคะ ตัวละครที่พูดเป็นสัตว์ เราก็อาจจะใช้ภาษาธรรมดา สัตว์เนี่ยอย่างเช่นคำว่ากินเนี่ยถ้าสัตว์เนี่ยเราอาจจะใช้คำว่ากินแต่ถ้าตัวละครที่เป็น เป็นคน เราอาจจะต้องใช้คำว่า ทานหรือรับประทานนะคะบทสนทนาเราก็ต้องใช้ให้เหมาะสมกับตัวละครด้วย สุดท้ายนะคะองค์ประกอบสุดท้ายของนิทานก็คือคติสอนใจ นี่แหละค่ะเวลาที่เราเขียนเรื่องจากภาพเนี่ยเราไม่ได้เน้นในเรื่องของต้องมีคติสอนใจแต่ถ้าเป็นนิทานเมื่อจบเรื่องแล้ว ควรให้แง่คิดให้คติสอนใจนะคะ มีไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ ผู้อ่าน ผู้อ่านนิทานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆฉะนั้นเราควรจะปลูกฝังเรื่องของคุณธรรม เป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้แก่ผู้อ่านนะคะนี่คือประโยชน์ของนิทานค่ะนักเรียน เดี๋ยว ครูจะให้นักเรียนนะคะ อ่านเนื้อหา ในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้ว นักเรียนมีอะไรสงสัยนักเรียนก็ถามครูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องฝึกการเขียนนิทานที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็ขอสวัสดีนักเรียนนะคะเดี๋ยวอ่านแล้วมีอะไรสงสัยนักเรียนถามครูได้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน